เป่าดีๆเป่าแคนเป่าดีๆเป่าดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ วัดที่สุด
<laughs>
ได้บ่เนาะมาแค่นี้เนาะ
ครับมาอัญเชิญมื้อนี้ก็มื้อสันวันดีมาอัญเชิญองค์ปู่ครับองค์ปู่องค์ย่า อ่าองค์ปู่องค์ย่านาคราชอยู่พี่ละอยู่ หยังก่อนอำเภอพลนั่นบ่ อำเภอพลอำเภอพลบ้านไผ่ ไอ้เมืองพลนะอำเภออำเภอพลขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้อง
ปะไทยด้วยนี่มันอยู่ปะไทย
ปะไทยติ
เออปะไทย
อำเภอปะไทยก็ว่าเนี่ยอำเภอพลว่าซั่น <laughs> อำเภอปะไทยครับอำเภอปะไทยพี่น้องโคราชเฮาพี่ละ เลยจากอำเภอพลบ่ไกลหรอกครับ
บนอำเภอทราย
ครับหมอลำเครือบ้านจังหวัดจางเพิ่นก็มาอัญเชิญองค์ปู่องค์ย่าไป
เอาปนี้หมอลำคือว่า
ประดิษฐานหรือว่าไปค้ำไปคุ้น
มาลำถวายเสียงถวาย
อ่าไปค้ำไปคุ้นอยู่บ้านสำโรงหมดละ อ่า
ลงรอ
ก่อนสิอัญเชิญองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นก็ได้รำถวายองค์ปู่องค์ย่าก่อนสิอัญเชิญ
งานยิ่งขึ้นไป
ไปประดิษฐานอยู่บ้านสำโรงอำเภอน้ำพองขอนแก่นเฮาพี่น้อง
ไปจะเลิศ คนเด้อให้ได้โชคได้ลาภนอนหลับได้เงิน
เอ่อเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นถือกาว่าองค์ปู่องค์ย่าองค์สีทองนี่เพิ่นมักหลายองค์สีทองสีเงินกับสีทอง เพิ่นเลยว่าสิขอรำถวายเพิ่นจักหน่อยก่อนสิอัญเชิญขึ้นไปนำมื้อนี้ว่าซั่นเป็นมื้อสันวันดีครับพี่น้อง
เอาละว่าสาธุสาธุกาขอบูชาคุณพระรัตนตรัยเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิ่งสัตว์อยู่บนแผ่นโลกา
เอ่อรำมาหน่อยเพราะเป็นสังเขป
สุนันตุพนโตสักโกเยเทวาขอช่วยเทพยดามาปกปักรักษา คุณสิบหกแผ่นฟ้าคุณสิบห้าแผ่นดินคุณพระอินทร์พระพรหมยมนานาที คุณพระเมธรณีดาวสมวงรีพระจตุทั้งสี่พระจตาราธา พระวิรุณระหะพระวิรุปปะคะพระเวรุราชขออำนาจเดชา สาธุเด้อองค์ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาองค์นาคาองค์นาคี คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานจงมาปกจงมาบังจงมากัง มาเลียม มาเทียม ไว้ โอ ละนอ ดวง แม่ ว่าน้อชายสาธุสาจังวาสาธุน้อมถวายถาดหน้าโถ องค์พุทโธธรรมโมและพระสังโฆของผู้กายอมือน้อมถวายถึงคุณพระกับนั้นเด้อกับคุณพระสีอ่านผู้สีมาผ่านพระหากทุกคุณอรหันแมนทุกรุ่น ทุกรุ่นอานอมกับวันทาขอขมาจนหมดทั่วดินแดนดาวอรหันตาเจ้าทั้งหลายแปด ลำนั้นเดินลำในวันนี้ยากาการผ่านก่อนขอนั้นเดือขอให้มาซอยทอนซอยทอนบทบาทการลำขอให้นำแนวคิดแตกชั้นยันกาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่คุณพระแม่ธรณีพระฤาษีอยู่ทำให้นำก่อนซอยสู้ขอนั้นเด้อขอให้ผู้คาโรโคคาโรโรคทางวิชาการทั้งหานปัญญาเก่งก่อนพรมันอรหันตาคงให้เล่งยันสองให้นั้นเด้อให้สมองผู้ข้าดีล้นลืมคุณขอให้ดีตลอดคนละแกงหงราตรีคุณพระศิวรัตนังซอยบังปกป้องข้าสิร้องมนต์กาคาถาเสกใสยานั้นเด้อยาให้ของที่แต่ให้ไกลข้างมือไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้โลกนี้ให้มาซอยสู้สักให้ประจักษ์ในตาประจักษ์ในตาระวังลำวันนี้คุณความดีทำไปแต่ข้าวหลังต่างก่อนขอนั้นเดือให้มาห่วมสะทอดสนองข้าตาลำสุดท้ายนี่นางขอกราบทุกกรรมประคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงสาธิตอยู่แดนสวงโพธาทั้งสามชั้นกับนั่นเด้อกับพระภูมิในบ้านในบ้านเจ้าของงานลำข้าทั้งคุณตายาบ้านหลานไหวก่อนลำก่อนลำหลานไหวก่อนลำ สีหน้านวลแขนสวยไว้ก่อน เอาลองลอง เอาลองไว้พรจักหน่อยก็แล้วกันค่ะ ให้มีความสุขความเจริญสุขสุขคนเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมรับฟังมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญร่วมกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เห็นแล้วประทับใจหลาย ปลื้มใจหลายค่ะถือว่าได้มาเชิญองค์ปู่องค์ย่าไป อยู่บ้านลูกหลานเด้อทางพุทธกรรมเมืองขอนแก่นอำเภอน้ำพองติดพระธาตุขามแก่นเด้อบ้านสำโรงตำบลบางขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเด้อให้พี่น้องมีความสุขความเจริญให้ร่ำรวยสุขสุขคนวันที่หนึ่งก็ได้โชค เอ่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ได้โชครางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ โอ้ย ลาบุญเอ๋ยบุญพลาที่เคยสร้าง จงมาเป็นหนทางพาพี่น้องได้เที่ยวไต บุญจงเป็นบันไดพาพวกญาติเด้อพี่น้องในทางสร้าง แต่ส่วนบุญหนุนน้ำพาโอยโอ้ยหนอโอ้ยนา ละนา เออนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยละสาธุเด้อละขั้นพี่น้องนอนหลับให้เจ้าได้เด้อเงินหมื่นเด้อ ขั้นพี่น้องนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนเมื่อไปให้ได้แก้วมณีโชดโจดหายามาพันมันนายามา เจ้าทานป่าและก่อนเนื้อเกลือก่อนกับบาทาน ละสาธุเด้อขั้นพี่น้องออกจากบ้านให้เจ้าลมเด้อขุมทรัพย์เด้อพ่อเด้อแม่เด้อ ขั้นพี่น้องออกจากบ้านให้เจ้าลมเด้อขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ใหญ่เด้อประทานทรัพย์ให้ลูกให้เต้าสุขุสุคนขั้นพี่น้องออกจากบ้านให้เจ้าลมเด้อขุมทรัพย์ยามนอนหลับให้ฝันเห็นเลขสามตัวท้าย ให้ได้ใบเงินล้านได้ทำงานมีตำแหน่งสะดกนอนตำแป้งแวงเศร้านับแต่เงิน แม้นต้องการสิ่งใดให้สมปราน จงแคล้วคลาดโพยภัยให้หลีกหนี ให้สุขสมชุ่มชื่นเรื่อนเรือดี ชั่วชีวิตอย่าพบพานมันผจญ ให้พี่น้องให้พ่อแม่สุขสมหวังทางเครือญาติ สิ่งที่คาดคิดไว้ให้ได้พ้นเทวดาฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศลผลบุญคุณนำเออพา ให้เจริญเด้อก้าวหน้าให้สุขีเด้อทุกท่าน ให้พี่น้องสุขสำราญตลอดไปเด้อทุกท่านได้เงินล้านมีเงินล้านใส่กระเป๋าสุคนเด้อ โอ้ยหนอ โอ้ยนา ละนา สาธุเด้อคันพี่น้องนอนหลับจะได้เงินหมื่นหันพี่น้องนอนตื่นจะได้เงินแสนแบนมือไปก็ได้เงินล้านใส่กระเป๋ามีแต่โชคมีแต่ชัยให้เจริญยิ่งขึ้นไปเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อสาธุถือว่ามา
สาธุสาธุสาธุ
เอาบุญร่วมกันแล้วเนาะ
เป่าแห้งในแค้นไหม <laughs>
ดิฉันจะขออวยพรดิฉันจะขออวยพรจะขอวิงวอนเทพไทยขอให้สมหรือไทยที่ท่านหมายคำปองขอให้มี เงินทองทรัพย์สินเนืองนองเข้ามากล้นเทพเจ้าช่วยดลให้ทุกทุกคนละจงมีพลังทุกทุกคนละจงมีพลัง เจ้าฟัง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 พรเจ้าฟัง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 พรฟังหมอลำพรแถมก่อนส่งมา ทุกท่านปราศจากโลคาทุกท่านปราศจากโลคาสมปรารถนาด้วยกันทุกคนสมปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกคนมารวมทุกคนมารวมพบกันนี่ละแม่นขันก่อนขอไว้พรในทุกทุกท่านไว้พรในทุกทุกท่านอายุทุกท่านอยู่เย็นสุขปีใหม่สดชื่นสมหวังทุกท่านละสดชื่นสมหวังปีใหม่ละสดชื่นสมหวังสุขขังพลังทั่วกันให้สุขีทุกวันให้ท่านสุขสันต์เรื่อรมหากวัน จะทมให้รักนั้นสมเหมือนดังใจปองขอให้ดีแต่น้องอย่าได้หม่นมองทั้งกายและใจอย่าได้หม่นมองทั้งกายและใจ นึกสิ่งใด นึกสิ่งใดให้สมดังใจของท่านไม่ปองให้ทลามั่งมีเงินทองเด้อให้ทลามั่งมีเงินทองทรัพย์สินเนืองนองทุกวันทุกวี่ให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคนให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคน ยาจนละยาเจ็บยาไข่ ยาจนละยาเจ็บยาไข่ ไว้ไว้ให้ได้ให้หายให้โรคาสู่คุณเนื้อท่านได้เงินเป็นล้านใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋าดอกหน้านี่นะละคนไทยนี่นะ นี่นะละคนไทยนี่นะให้หายโรคาสุคุณเดืออยู่ดีมีชัย ให้รวยรวย ให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ได้โชครางวัลที่หนึ่งกุมภาสุขผู้สุขคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยร่ำรวยสุขผู้สุขคนค่ะ สาธุสาธุ เอาใส่ได้บ่
เอาวางมา วางนี่ก็ได้ วางพี่วาง วางหม่องร่องๆเพิ่นได้อืม ครับครับ ว่าไปคล้องคอเพิ่นได้ว่าไปคล้องวางไว้เพิ่น วางกลางกันเลย
ว่าของกลางก็ได้
เออช่องไปเสียนกลางเลยครับเอาลงในในเลย คนไม่เอาใส่ก้อนเลย เอออยู่
ได้กระดาษขอนแก่นได้
อ่ามาอยู่บ้านสำโรงละ อยู่บ้านสำโรงอัญเชิญองค์ นาคราชเจ็ดเศียร หมอลำเพื่อวันจังกระจังมาอยู่บ้านสำโรงอัญเชิญท่าน อันนี้อันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับพี่น้อง องค์ที่สามเปลี่ยนใหม่องค์ที่สามนะครับ เปลี่ยนสามองค์เหรอ <laughs> องค์แรกเอา องค์แรกก็ ว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นเลยเปลี่ยนใหม่องค์สองก็เศียรหัก <laughs> องค์สองอยู่ซื่อเศียรหัก เก้าเศียรตกจมลงในน้ำนี่องค์ที่สาม ครบสามองค์พอดี อ่าบัดนี้ลำลำเรื่อยๆบัดนี้ อยู่เย็นเป็นสุข